เคสที่หนึ่ง สวัสดีครับผมคุณนพห้าอ ติ๊กต็อก กับเคสที่สอง สวัสดีครับผมคุณนพห้าอ ติ๊กต็อก อ่ะนะครับ เหตุการณ์สองเคสนะครับเคสที่หนึ่งกับเคสที่สอง อ่า อยากถามว่าเพื่อนๆจะ คุยอยากคุยกับเคสที่หนึ่งหรือเคสที่สอง นะครับอยากจะคุยต่อนะครับหรืออยากจะ ปฏิสัมพันธ์กันต่อก็ต้องเป็นเคสที่สองใช่ไหมครับเพราะ มีรอยยิ้มเข้ามานะครับ ถ้าเราเจอใครแล้วก็หน้าตา ไม่ยิ้มไม่มีรอยยิ้มเราไม่อยากคุยด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเจอใครประทับใจ มีรอยยิ้มเราก็จะเกิดความประทับใจนะครับอยากจะคุยต่อด้วยนะครับนี่แหละครับประโยชน์ของรอยยิ้มเกิดความประทับใจในเจอกันครั้งแรกนะครับ ด้วยรอยยิ้มนะครับสร้างความประทับใจนะครับ อันนี้ก็คุณนกก็ฝากไว้นะครับ คุณนกก็ยังอยู่เรื่องความศรัทธานะครับเปียสครับความศรัทธายังอยู่นะครับ คุณนกจะลำดับขั้นตอนเลยนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นมาอย่างนี้ นะครับในเรื่องความศรัทธานี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ความศรัทธาของคุณนพนะยกตัวอย่าง สักหนึ่งเรื่องนะครับ ทุกคนต้องมีความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งแน่นอนนะครับออย่างเช่น คุณนพศรัทธาในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สิ่งแรกที่คือรับรู้สัมผัสนะครับรับรู้สัมผัสว่า เอาองค์พระเจ้านี้มีอยู่จริงบนโลกนี้นะครับ ขั้นต่อไปก็คือเราจะต้องศึกษานะครับหรือทำความรู้จักกับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าท่านเป็นใคร มีข้อดีข้อข้อเสียอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับขั้นที่สอง ขั้นที่สามนะครับเราก็เกิดความศรัทธาหรือความมั่นใจในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับเกิดความมั่นใจแล้วนะครับ ขั้นที่สี่ เราก็เข้าหาเข้าใกล้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มากที่สุดนะครับ จะเป็นการสวดมนต์จะเป็นการอ่านประวัติท่านหรือ อะไรต่างๆการปฏิบัติธรรมการทำบุญตักบาตรอะไรนี้เนี่ยเป็นการเข้าใกล้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะนะครับ ต่อไป เมื่อเราเข้าใกล้จนเกิดความศรัทธามั่นใจแล้วเราก็นำสิ่งต่างๆมาปฏิบัติตามอย่างเช่น การอยู่ในศีลห้านะครับหรือการ ธรรมวินัยต่างๆที่เอามาใช้ปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับเราได้นะครับ นะขั้นต่อไปนะครับขั้นสุดท้ายก็คือ ส่งต่อนะครับส่งต่อความศรัทธาของเรานี้ให้ผู้อื่นด้วยนะครับเป็นความศรัทธาที่ดีนะครับอันนี้คุณนพยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับเรื่องความศรัทธานะครับเป็นลำดับขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนต้องมีความศรัทธานะครับ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเวลาเหมือนเดิมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกครับ อย่าลืมนะครับยังไม่ได้ทำอะไรสิ่งดีๆทำเสียนะครับเมื่อโอกาสมันหมดแล้วไม่ได้ทำแน่นอนนะครับอยากจะมีตัวตนหรืออยากจะให้โซเชียลรู้จักเรา หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในสังคมนี้มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับต้อง มีการทำความรู้จักกันในสัตว์สังคมนี้นะครับก็ทำซะนะครับขอบคุณลบห้าอติ๊กตอกบ๊ายบายครับสวัสดีครับ